สวัสดีค่ะ กองกำลังบูรพาประกาศกฎอัยการศึกคุมพื้นที่ บ้านหนองจาน เป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย กองกำลังบูรพาออกประกาศฉบับที่ 109/2568 เรื่องการกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย มีใจความว่าตามที่ได้มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกทั่วราชอาณาจักร ซึ่งต่อมาได้มีพระบรมราชโองการเลิกใช้กฎอัยการศึกในบางเขตพื้นที่ และให้ใช้กฎอัยการศึกในบางเขตพื้นที่ลงวันที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2550 โดยจังหวัดสระแก้ว มีพื้นที่ประกาศกฎอัยการศึกจำนวน 7 อำเภอได้แก่ อำเภอตาพระยา อำเภอโคกสูง อำเภออรัญประเทศ อำเภอคลองหาด อำเภอวัฒนานคร อำเภอวังสมบูรณ์ และอำเภอวังน้ำเย็นนั้น โดยที่ปรากฏว่า ประเทศกัมพูชาได้นำประชาชนเข้ามาก่อเหตุจลาจลในราชอาณาจักรไทย พื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้ว จึงมีความจำเป็นโดยมิอาจหลีกเลี่ยงได้ที่ต้องใช้กำลังทหารตำรวจพลเรือนตลอดจนประชาชนชาวไทยทุกคนเพื่อป้องกันประเทศ ให้พ้นจากภัยคุกคามดังกล่าว เพื่อรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติและบูรณภาพแห่งดินแดน ตลอดจนชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนชาวไทย และจำเป็นต้องกำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยรวมถึงมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อย โดยอาศัยอำนาจตามความในมาตรา 11 แห่งพระราชบัญญัติกฎอัยการศึกพุทธศักราช 2457 จึงให้กำหนดพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยแนวรักษาความสงบเรียบร้อยและมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยดังต่อไปนี้ ข้อ 1 ให้พื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนหมักมุ่นอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วเป็นพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อย ข้อ 2 ให้ถนนสีเพนในพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมักมุ่นอำเภอโคกูสูงจังหวัดสระแก้วเป็นแนวรักษาความสงบเรียบร้อย ข้อ 3 มาตรการในการเข้าไปในพื้นที่รักษาความสงบเรียบร้อยดังนี้ 3.1 ห้ามพกพาอาวุธทุกชนิดหรือสิ่งเทียมอาวุธเข้ามาในพื้นที่ 3.2 ห้ามปิดเส้นทางที่ส่งผลกระทบต่อการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่และการดำรงชีวิต 3.3 ห้ามถ่ายภาพฐานปฏิบัติการทางทหาร 3.4 ห้ามทะเลาะวิวาทและดื่มของมึนเมา 3.5 ห้ามนำเครื่องขยายเสียงเข้าในพื้นที่โดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่ 28 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพา ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ